เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับกำลังขับรถเพลินเพลินบนทางด่วนอยู่ดีๆ รถก็วูบไปเลย แล้วไฟหน้าปัดก็โชว์ขึ้นมาเต็มไปหมด เสียงเครื่องยนต์ก็แปลกไป จนสุดท้ายก็ดับ ภาพแบบนี้แค่คิดตามก็ใจหายแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่า ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย เราจะเอาตัวรอดกันยังไง ตั้งแต่ step แรกที่ต้องทำไปจนถึงเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันอยู่ โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
เป็นหัวข้อที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อทางด่วนเนี่ยไม่เหมือนถนนปกตินะคะ
อ๋อ มันต่างกันยังไงครับ
คือทุกอย่างมันเร็วไปหมด ความเร็วสูงๆเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ การรู้ขั้นตอนที่ถูกต้องมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวก แต่มันคือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตเราเลยอะ
พอพูดแบบนี้แล้วน่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะวินาทีแรกเลย ที่รู้ว่ารถมีปัญหาเนี่ย ผมว่าคนส่วนใหญ่คือตื่นตระหนกก่อนเลยทำอะไรไม่ถูก เราจะจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไงดีอะครับ
คำถามดีมากค่ะ เพราะนี่คือด่านแรกเลย ก่อนจะทำอะไรกับรถนะ ต้องจัดการกับสมองเราก่อน
จัดการกับสมองเรา
ใช่ค่ะ ในภาวะฉุกเฉิน สมองเราจะเข้าโหมดที่เรียกว่าสู้หรือหนี มันจะทำให้เราตัดสินใจอะไรแบบเอ่อหุนหันพลันแล่นได้ง่ายมาก สิ่งที่ต้องทำก็คือการเหมือนกับสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองขึ้นมาทันทีค่ะ
สร้างเกราะป้องกัน เป็น concept ที่น่าสนใจครับ มีกี่ชั้นครับเกราะที่ว่านี่
มี สาม ชั้นค่ะ ชั้นแรกเลยคือเกราะทางความคิด
ความคิด
ก็คือตั้งสติค่ะ หายใจเข้าลึกๆ บอกตัวเองว่า โอเค รถมีปัญหา แต่เราคุมได้ แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ ชั้นที่ สอง คือเกราะทางกายภาพ คือการเคลื่อนย้ายรถไปที่ปลอดภัยที่สุดก็คือไหล่ทางด้านซ้าย
อ๋อ ต้องเข้าซ้ายให้เร็วที่สุด
ใช่ค่ะ แต่ต้องค่อยๆนะคะ เปิดไฟเลี้ยว ประคองรถไปนิ่มๆ ห้ามเบรก หรือหักพวงมาลัยกระทันหันเด็ดขาด
ครับผม
และชั้นสุดท้ายคือเกราะแห่งการสื่อสาร พอรถจอดสนิทปุ๊บ กดปุ่มไฟฉุกเฉินทันทีเลยค่ะ นี่คือการบอกทุกคนบนถนนว่ารถฉันมีปัญหา
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ แทนที่จะจำว่า หนึ่ง สอง สาม ก็ให้จำว่าเรากำลังสร้างเกราะ สาม ชั้นให้ตัวเอง แต่ผมมีคำถามเผื่อสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดเลย สมมุติว่ารถดับกลางเลนขวาสุดแล้วขยับไปไหนไม่ได้เลย แบบนี้จะทำยังไงครับ
อืม เป็นสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดเลยค่ะ แต่หลักการยังเหมือนเดิมนะคะ คือต้องทำให้รถเราเนี่ยเอ่อถูกมองเห็นได้ชัดเจนที่สุด สิ่งแรกเลยไม่ว่าจะอยู่เลนไหนคือเปิดไฟฉุกเฉินทันที
เปิดไฟฉุกเฉินก่อนเลย
ใช่ค่ะ จากนั้นโทรขอความช่วยเหลือ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ห้ามลงจากรถเด็ดขาด
ห้ามลงจากรถ
ค่ะ การก้าวขาออกจากรถกลางทางด่วนเนี่ยมันอันตรายมากๆค่ะ
โอเคครับ เข้าใจเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกราะป้องกันตัวเองสำคัญที่สุด ทีนี้สมมุติว่าเราทำตามขั้นตอนได้หมดแล้ว รถจอดไหลทางซ้ายเรียบร้อย เปิดไฟฉุกเฉินแล้ว ใจยังเต้นตึกตักอยู่เลย step ต่อไปคือการโทรขอความช่วยเหลือ เราควรจะโทรหาใคร และต้องบอกอะไรบ้างครับ
ขึ้นใจเลยคือ หนึ่งห้าสี่สาม ค่ะ ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ หรือ อี เอ็กซ์ เอ ที Call Center
หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการจำเบอร์ได้ คือการเตรียมข้อมูลที่จะพูดค่ะ เพราะทุกวินาทีมีค่า
อ่าฮะ ข้อมูลที่ว่านี่มีอะไรที่จำเป็นจริง ๆ บ้างครับ
หลักๆ เลยมี สาม อย่างค่ะ ที่ต้องเตรียมไว้ก่อนโทร หนึ่ง คืออาการของรถ บอกสั้นๆ ชัดๆ ไปเลยเช่น ยางแบนค่ะ หรือเครื่องดับไปเลย
ครับ
สอง คือพิกัดที่แม่นยำที่สุด อันนี้คือหัวใจเลยค่ะ ให้มองหาป้ายหลักกิโลเมตรข้างทาง แล้วแจ้งตัวเลขนั้นไปเลย เช่น อยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
อ๋อ ป้ายกิโลเมตร
ใช่ค่ะ ถ้ามองไม่เห็นจริง ๆ ก็บอกจุดสังเกตใหญ่ ๆ แทน เช่น เลยทางลงพระรามสี่มานิดนึงค่ะ และ สาม ก็คือทิศทางที่กำลังมุ่งหน้า เช่น ฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปบางนา ถ้าเราให้ข้อมูลครบแบบนี้นะคะ หน่วยช่วยเหลือจะมาถึงเราเร็วขึ้นมากเลยค่ะ
เหมือนเราช่วยให้เขาทำงานง่ายขึ้น แต่ถ้ามันมืดมากหรือฝนตกหนักจนมองไม่เห็นป้ายอะไรเลยล่ะครับ
ก็ให้มองหาจุดอ้างอิงอื่นค่ะ เช่น ป้ายบอกทางใหญ่ ๆ สะพานลอย หรือตึกสูงๆ ที่อยู่ใกล้ ๆ แต่ในกรณีที่โชคร้ายซ้ำซ้อนไปอีก คือแบตโทรศัพท์มือถือหมดพอดี
อ่า ใช่เลย ผมกำลังจะถามเรื่องนี้เลย
ทางด่วนก็มีแผนสำรองให้เราค่ะ
โทรศัพท์ฉุกเฉินที่ติดอยู่ข้างทางใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตู้โทรศัพท์สีส้มๆ ที่ติดตั้งไว้ทุกๆ ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร และสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือ โทรศัพท์พวกนี้มันฉลาดกว่าที่คิดนะคะ
ยังไงครับ
คือในหลาย ๆ ระบบเนี่ย ทันทีที่เรายกหูขึ้นมา มันจะส่งสัญญาณพิกัดของตู้โทรศัพท์นั้นไปที่ศูนย์ควบคุมโดยตรงเลย
โอ้โห สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ หมายความว่าต่อให้เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย เจ้าหน้าที่ก็รู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหน พอแจ้งข้อมูลเสร็จก็ให้เดินกลับไปรอ ที่สำคัญคือรอในรถของเราเหมือนเดิม
เพิ่งรู้เลยว่ามีเทคโนโลยีแบบนี้ด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราจอดรถปลอดภัยแล้ว เปิดไฟเตือนแล้ว แจ้งขอความช่วยเหลือแล้ว มาถึงตรงนี้ผมว่าเรากำลังจะพูดถึงประเด็นที่ เอ่อ อาจจะขัดกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่เลย
นี่คือสิ่งที่ตัดสินเป็นความเป็นความตายได้เลย แล้วก็เป็นจุดที่คนพลาดกันเยอะที่สุด
กฎเหล็กที่ว่านั่นก็คือไม่ควรออกมายืนรอนอกรถเด็ดขาดใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะเจาะลึกเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งที่สัญชาตญาณแรกเลยนะ อาจจะบอกว่าเฮ้ยออกไปดูหน่อยสิรถเป็นอะไร หรือออกไปยืนข้างนอกดีกว่าทำไมการทำแบบนั้นถึงอันตรายครับ
เพราะว่าสัญชาตญาณของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
อืม
รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วขนาดนั้นเนี่ยพลังงานมันมหาศาลมาก การที่เราจะกะระยะด้วยสายตาเปล่า มันผิดพลาดได้ง่ายมากเลยค่ะ เราอาจจะคิดว่ารถคันนั้นยังอยู่ไกล แต่จริงๆ อีกแค่แป๊บเดียวก็มาถึงตัวเราแล้ว แค่มีคนขับคนนึงก้มลงไปเก็บของ หรือหักหลบนิดเดียว รถของเขาก็พุ่งเข้ามาที่ไหล่ทางได้ในพริบตาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าต่อให้เรายืนชิดขอบทางที่สุด หรือยืนหลัง barrier คอนกรีตก็ยังอันตรายอยู่ดีเหรอครับ
ยังอันตรายอยู่ดีค่ะ เพราะเราคาดเดาอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไม่ได้เลย ในทางกลับกัน รถยนต์ของเราถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนห้องนิรภัยเคลื่อนที่นะคะ
ห้องนิรภัย
ใช่ค่ะ โครงสร้างตัวถังมันถูกออกแบบมาให้ปกป้องคนที่อยู่ข้างใน การคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนั่งรอเงียบๆในรถจึงเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้วในสถานการณ์นั้น ตัวรถคือเกราะที่ดีที่สุดของเราค่ะ
แล้วความเชื่อที่ว่าถ้าได้กลิ่นน้ำมัน หรือเห็นควันขึ้น ควรจะรีบหนีออกจากรถล่ะครับ อันนี้จริงไหม
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ ต้องแยกกันนะคะ ระหว่างเห็นควันหรือได้กลิ่นกับเห็นเปลวไฟ ถ้าเห็นเปลวไฟลุกไหม้ชัดเจน นั่นคือกรณีเดียวเลยค่ะ ที่เราควรจะออกจากรถแล้วหนีไปให้ไกลที่สุด
อ๋อ โอเค
แต่ในกรณีอื่นๆ เช่น ได้กลิ่นน้ำมัน หรือเห็นควันจากฝากระโปรง โอกาสที่รถจะระเบิดเหมือนในหนังเนี่ยมันน้อยมาก การอยู่ในรถยังคงปลอดภัยกว่าการเอาตัวเองออกไปเสี่ยงข้างนอกอยู่ดีค่ะ
แล้วเรื่องการเอาป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงไปวางไว้หลังรถล่ะครับคำแนะนำนี้ยังใช้ได้บนทางด่วนไหมครับ
สำหรับถนนทั่วไปตอนกลางคืน นั่นเป็นคำแนะนำที่ดีมากค่ะ แต่สำหรับทางด่วนมันคือหนึ่งในการกระทำที่อันตรายที่สุดค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ การเดินเท้าไปตามไหล่ทางมืดๆ ที่มีรถวิ่งเร็วๆ อยู่ข้างๆ เนี่ย อย่าทำเด็ดขาดเลยค่ะ ให้ไฟฉุกเฉินของรถเราทำหน้าที่เตือนรถคันอื่นแทนดีกว่า
ชัดเจนมากครับ สรุปคือเมื่อแจ้งเหตุแล้ว หน้าที่เดียวของเราคือ รออย่างปลอดภัยที่สุดในรถของเราเอง ฟังมาทั้งหมดนี่ได้ภาพครบถ้วนมากเลยครับ
ใช่ค่ะ หัวใจของทั้งหมดนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมอง จากคนตื่นตระหนกมาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ที่มีสติ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร ผมขอสรุปเป็นภาพให้จำง่ายๆอีกทีนะครับ เมื่อรถมีปัญหาบนทางด่วน สิ่งแรกคือสร้างเกราะป้องกัน สาม ชั้นทันที ตั้งสติคือเกราะความคิด ประคองรถชิดซ้ายคือเกราะกายภาพ แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินคือเกราะสื่อสาร จากนั้นก็โทรหาเบอร์ หนึ่งห้าสี่สาม พร้อมข้อมูลที่ชัดเจน และสุดท้ายปฏิบัติตามกฎเหล็กเลย คือนั่งรอในรถและคาดเข็มขัดนิรภัยไว้เสมอ
ใช่เลยค่ะ และแก่นของมันก็คือการซื้อเวลาและลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด การเตรียมตัวด้วยความรู้แบบนี้ มันเปลี่ยนความรู้สึกจากความกลัว ให้กลายเป็นความมั่นใจว่าเรารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลที่ลึกซึ้งขนาดนี้
ยินดีค่ะ การที่เราเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์แบบนี้ได้เนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าความรู้เล็กๆ น้อยๆเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้เลย
จริงครับ
มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ มันมีกฎของทางด่วนในด้านอื่น ๆ ของชีวิตเราอีกบ้างหรือเปล่า สถานการณ์ที่เราใช้สัญชาตญาณแบบเดิมๆไม่ได้ และต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางเพื่อเอาตัวรอด แต่เรากลับไม่เคยรู้เลย
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์ตรง หรือมีเทคนิคเพิ่มเติมที่อยากจะแบ่งปัน ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเห็นว่าการเจาะลึกในครั้งนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และช่วยแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ไปด้วยกันนะครับ